ตัว chemotherapy เองมันเป็นผลที่จะทำให้เซลล์ก็ตามที่มันมีการเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันหยุดไปนะครับนี่ในบางคนถ้าโชคดีคีโมบางสูตรเองก็เป็นแค่ชั่วคราวผมก็จะกลับขึ้นมาใหม่ในบางคนเองเนี่ยผมก็ไม่ได้กลับขึ้นมาใหม่ 100% จะบางลงถามว่าแล้วเราจะทำยังไงพวกนี้ก็คือเป็นเรื่องที่อาจจะค่อนข้างยากนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะมีการกระตุ้นที่ง่ายที่สุดที่เขาใช้ก็คือเช่นในเรื่องของการใช้ตัวเลเซอร์คือกลุ่มของเลเซอร์พลังงานต่ำในการกระตุ้นทำให้ผมมันกลับมาขึ้นมาการบำรุงรักษาสุขภาพตัวเองการทายากลุ่มของไมน็อกซิดิลอาจจะพอช่วยได้นะครับแต่ว่าด้วยวิธีการอื่นถ้าเซลล์รากผมบางส่วนมันถูกทำลายไปแล้วก็อาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับนั้นในคนที่หลังจากให้ยาเคมีแล้วผมอาจจะกลับมาได้เท่าเดิมหรือว่าน้อยกว่าเดิมขึ้นอยู่กับสภาพเดิมของเขานะครับบางคนตัวรากผมเองอาจจะไม่แข็งแรงอยู่เก่าแล้วก็มีปัญหาได้ครับ